ทำไมเสียงสั่นนะคะ
โค้ชมนทำไมหักหลังหนีอะ
จะไปชมภาพแห่งความประทับใจการขึ้นยอดเขาจุงฟราวนะคะ เป็นคลิปสุดท้าย แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าการที่ได้มาอยู่จุดๆนี้นะคะ ใครๆก็มาได้แค่ทุ่มเทและตั้งใจค่ะ ติดตามชมคลิปเลยค่ะ จุดสูงสุดของยอดเขาจุงฟาวนะคะ เห็นบอกว่าข้างบนกี่องศานะ
ก็มี-15 -17
ตายแล้ว-15 องศานะคะ อยู่พื้นล่างเนี่ย-1 องศาแทบจะเป็นปลาแช่แข็งอยู่แล้ว ขึ้นไป-15 องศานี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าปากจะพูดไหวไหมนะคะ ระหว่างรอเปลี่ยนขบวนนะคะ ก็ มิวสิกวิดีโอไปอีกรอบหนึ่งจ้ะ พร้อมขึ้นเขาหนักมากแล้วค่ะ ด้านบนนะคะก็คือจุดที่เราจะขึ้นไปข้างบนค่ะ ยอดเขาจุงฟราว
ตอนนี้ถึงยอดเขาจุงฟราวแล้วนะคะ นี่คือแบบ อากาศแบบ ก็คือเป็นสวิตนะคะ
ตรงข้าม
เป็นจุดสูงสุดของสวิตเซอร์แลนด์นะคะและจุดสูงสุดของทวีปยุโรปค่ะ
จุดสูงสุดจุงฟราว-17 องศา
ทุกคน ปนันชิตาสัญญาว่าเราจะมาเฉลิมฉลองความสำเร็จกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราขึ้นมาเฉลิมฉลองความสำเร็จกันบนยอดเขาจุงฟราวเลยค่ะ เราจะไม่รู้จักคำว่าไม่สำเร็จ พวกเราสัญญาว่าจะสำเร็จแล้วก็จะรวยขึ้นตลอดไปค่ะ ทุกคน สัญญาไหมว่าพวกเราจะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จสูงสุด สัญญา ปนันชิตาจะพาไปค่ะ
ภาพแห่งความสำเร็จเมื่อกี้ที่ทุกๆคนเห็นนะคะ เป็นภาพที่มนทำโปรปนันชิตาแล้วก็ได้มาเที่ยวที่นี่ฟินฟินฟรีๆเลยค่ะ และถ้าทุกคนอยากจะมีโอกาสแบบนี้นะคะ ทุนน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะ แค่ 999 บาท สามารถมาเป็นตัวแทนแบรนด์ปนันชิตาได้เลยค่ะ มีมือถือเครื่องเดียวนะคะ สามารถพลิกชีวิตได้เลย ยังไม่ต้องเชื่อนะคะ ให้ดูที่ผลงานของมนที่ปั้นคนสำเร็จมามากมายค่ะ ความสุขและความสำเร็จของทุกคนการันตีผลงานของมนค่ะ และถ้าอยากจะถูกมนปั้นนะคะ ทักเข้ามาเลยค่ะ พร้อมดูแลทุกคนค่ะ